หลังจากใช้ปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ไปแล้วนะครับผม แต่ก่อนต้นนี้ยางเป็นยังไงครับพ่อ
มันไม่ค่อยนั่นหรอก มันไม่ค่อยแข็ง น้ำยางก็ไม่ค่อยแข็งใช่ไหม
ครับ
ใส่ไปมันก็แข็งอยู่เนี่ย ตึบๆเลยแหละ ใช้ได้อยู่
คือแต่ก่อนมันจะเหมือนฟองน้ำ
เป็นฟอง
เวลาเราจับไป แต่พอใช้เอเวอเรสต์มาได้ มันน่าจะอาทิตย์กว่าๆเนี่ย 3-4 วันนี่คือเห็นผลแล้ว
ใช่
นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกคือ
แข็ง
แข็ง คือยางแข็งคือน้ำหนักเพิ่มจากเดิมแน่นอน
เพิ่มจากเดิมแน่นอนแหละ แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนอย่างนี้ไม่ได้นะแต่ก่อนอย่างนี้ไม่ได้
ดูครับ ครับ
อันนี้มันต้องแข็งแล้วเนี่ย
คือแต่ก่อนไม่ได้ แต่ก่อนบีบไปคือรู้เลยเหมือนฟองน้ำ
ฟองน้ำเลย มารุ่นแรกใช่ไหม บีบดูเลย
ครับ เพราะตอนที่เรามาตอนทำทีแรกนะพ่อเนาะเอ้ยมันเหมือนฟองน้ำเลย
ใช่
มันอมน้ำแต่อันนี้คือมันแน่น
แน่นแล้วเนี่ยใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่นะพ่อเนาะ
ครับใช้ได้
ก็ไม่แพงเอเวอเรสต์เราถ้าขวดหนึ่งก็750 บาท 1,000 ซีซีก็ฉีดได้นะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับพ่อไพครับ
ขอบคุณ